รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยทุกจุดบนแผนที่การเดินทางยังมีเรื่องราวที่เราให้เราไปค้นหามาเรียนรู้ความหมายของการเดินทางไปพร้อมกับสมุดบันทึกหน้าใหม่ของเรา หมายถัดมาของแปงเป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวและที่เก็บเกี่ยวความรู้เลยนะและววันนี้แปงคงได้อะไรกลับไปเยอะเลยที่ตำบลหมอกจำแปออาเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่ตั้งของโครงการพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริโครงการที่มีวัตถุป,ประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในพื้นที่โดยการแก้ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า การทำไร่เลื่อนลอยและการปลูกฝิ่นให้หมดไปจนความเป็นอยู่ของชาวบ้านซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่และชาวเขาเผ่าต่างๆเริ่มดีขึ้นอย่างยั่งยืนจนถึงปัจจุบันด้านในของโครงการพัฒนาที่สูงปางตองมีแปลงสาธิตการเกษตรหลายประเภททั้งไม้ดอกไม้ผลรวมถึงมีสถานีวิจัยทดลองพันธุ์สัตว์ด้วยและที่แป้งอยากเห็นมากๆคือฐานเรียนรู้กล้วยไม้ท้องถิ่นและเฟิร์นไปดูกันดีกว่า พันริ้นรู้แห่งนี้สร้างขึ้นตามพระราชสวรนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด,ด้านในมีกล้วยไม้ที่ดูสวยแปลกตาและขนาดใหญ่มากเห็นแล้วได้แรงบันดาลใจกลับจากทลิปนี้แป้งคงได้ลองฝึกลิ้งกล้วยไม้กับเขาบ้างนแน่แน่ <c oughs> จากนั้นแป้งแวะมาทักทายเจ้าแกะน้อยๆในโครงการปรับปรุงพันธุ์แกะเพื่อเผยแพร่สู่เกษตรกร แกะจำนวนมากที่นี่ถูกเลี้ยงและผสมพันธ์อย่างจริงจังนอกจากจะมีพื้นที่กว้างขวางให้แทะเล็มหญ้าแล้วขนพองฟูที่จะงอกยาวออกมาเสมอนั้นจะถูกตัดและนําไปแปรรูปต่อยอดเป็นสินค้าจากขนแกะที่มีราคาไม่แพงอีกด้วยดีจังที่นี่เปิดต้อนรับนักเดินทางทุกวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย หลายคนจะได้มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้ว่าโครงการพัฒนาที่สูงปางตองแห่งนี้ได้สร้างคุณค่าให้กับคนในพื้นที่แค่ไหนวันนี้แปลงก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่แบบใดหากได้รับการบริหารจัดการที่เหมาะสม mm. ก็สามารถกลายเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าและสร้างความสุขได้ทั้งนั้นจริงไหมเจ้าแกะน้อย